สวัสดีค่ะไดโนเสาร์ก่อน สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ณิชา ไดโนเสาร์
ชอบไหมคะ เราไปเต้นตรงนี้ให้คุณแม่ดูก่อนเร็ว ให้เพื่อนๆดูก่อน เพื่อนๆ หันตูดมาหน่อยค่ะ ให้เพื่อนๆดู อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ขอบคุณใครคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะพาไดโนเสาร์ออกไปหาเพื่อนๆ แต่ไปเล่นกับเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่ชุดไดโนเสาร์ไปให้เพื่อนๆดูนะคะ
ส่งเขาเนี่ยออกไปด้วยใช่ไหม
อืม ได้เลยค่ะ
มีแหลมๆด้วยเขาต้องเป่าลมหรือเปล่า
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนค่ะ น้องณิชาหันหน้ามาค่ะ บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบายพี่ๆทุกคน